สำหรับประเด็นในส่วนของเงาะในการบริหารจัดการนะครับในเดือนธันวาคมเราก็ทราบกันนะครับว่าในส่วนของเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นเดือนที่เงาะนั้นเริ่มพัฒนาการออกดอกอย่างชัดเจน คือถ้าเราจะไล่ลำดับของการออกดอกของเงาะเนี่ยเราก็จะแบ่งออกมาเป็น สามสี่ รุ่นได้ใหญ่ๆรุ่นแรกก็จะอยู่ในราวประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยเฉพาะอาจจะเป็นช่วงกลางช่วงปลายของในแต่ละปีซึ่งรุ่นนี้บางครั้งจะเห็นชัดเจนสำหรับกรณีกลุ่มผู้ที่เงาะทำสาร คำว่าเงาะทำสารก็คือการบังคับนะครับส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างอันเนื่องมาจากมีปัจจัยในเรื่องของฟ้าฝนมาเป็นตัวควบคุมอันนี้คือรุ่นที่หนึ่ง ในส่วนของรุ่นที่สองครับก็จะอยู่ในเดือนธันวาคมนี้เองซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็น รุ่นใหญ่ๆนะครับได้สองรุ่นกับรุ่นรุ่นแรกกับรุ่นรองลงมา เพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการในเดือนธันวาคมนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเป็นอยู่ในช่วงของเงาะรุ่นธรรมชาติเสร็จแล้วก็จะไปในส่วนของรุ่นที่สามนะครับรุ่นที่สามนั่นหมายความว่าเป็นเงาะที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาธันวา ก็จะไปออกดอกในรุ่นที่สามอยู่ในราวเดือนมกราปลายหรือเดือนกุมภาพันธ์ต้น นอกจากนั้นก็จะเป็นรุ่นที่สี่ครับคือเป็นรุ่นร่าซึ่งนั่นหมายความว่า ปีที่ผ่านมาเงาะเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเงาะที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในเดือนกรกฎาในเดือนสิงหา ซึ่งมักจะเกิดเป็นเฉพาะบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นทางคิชกูฏหรือว่าทาง ส่วนที่เป็นที่สูงเช่นทางเขื่อนคีรีธานทางบ่อเวนอะไรเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในกระบวนการบริหารจัดการในเรื่องของการจัดการในเดือนธันวาคมนี้ผมก็เรียนว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการออกดอก ในขณะนี้ถ้าเราไปประเมินสถานการณ์โดยรวมนะครับแต่เรายังไม่มีสถิติตัวเลข ให้ท่านเห็นได้เพราะว่าเงาะนั้นยังไม่เห็นการออกดอกเลย ผมเรียนนะครับว่าในส่วนของตัวผมเองที่วิ่งไปในพื้นที่เนี่ยไม่เห็นแต่ จากโทรศัพท์หรือจากข้อมูลนั้นก็มีหลายแปลงที่ได้เห็นการออกดอกแล้วมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ประมาณกลางเดือนในรุ่นแรกก็คือเป็นดอกปนไข่เป็นไข่ปนใบ ประเด็นของ การที่ขณะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรุ่นที่กำลังจะออกดอก เป็นเงาะที่ผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ลักษณะหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพง่ายๆกับเงาะรุ่นนี้ก็คือ ลักษณะของยอดจะเป็นยอดอ่อนบนใบอ่อนเล็กน้อยหรืออาจจะเป็นยอดเพสลาด แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดได้ดีว่าเขากำลังจะออกดอกก็คือ เราจะเห็นเลยนะครับว่ายอดของเงาะส่วนใหญ่นั้นจะโค้งขึ้นสู่ท้องฟ้า อันนี้เป็นลักษณะที่เราเห็นชัดเจน ขับรถไปเนี่ยเราจะเห็นข้อมูล ยอดจะโค้งขึ้นในลักษณะชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าถึงแม้จะยังไม่ชี้ตรงแต่เขาก็จะโค้งขึ้นส่วนปลาย ส่วนที่สองครับลักษณะของใบเพสลาด กำลังเป็นลักษณะของการห่อ คือใบเนี่ยมันจะโค้งห่อขึ้นไปสู่ยอด คือไม่แบะลงมาด้านล่างแต่ใบจะโค้งห่อขึ้นด้านบน อันนั้นหมายถึงว่าเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เขาแสดงให้เห็นแล้วเขาว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตในเรื่องของการออกดอก ซึ่งในกลุ่มเหล่านี้ก็จะต้องส่งเสริมการออกดอกต่อไป นี่คือกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามครับก็เป็นใบ เพสลาดติดแก่แล้วรอเวลาของการออกดอก นั่นคือลักษณะใบที่เราเห็นณเวลานี้ผมทวนให้อีกครั้งนะครับส่วนหนึ่งเป็นใบอ่อน แล้วยอดก็ยังอ่อนใบก็ยังตองอ่อนหรือใบยังโค้ง ส่วนที่สองครับเป็นใบเพสลาดติดอ่อนเล็กน้อยแต่ลักษณะของยอดเริ่มโค้งขึ้นสู่ท้องฟ้าในแนวตรงแนวดิ่งและลักษณะของใบก็เริ่มเริ่มขึ้นจะแสดงอาการดีดตัวขึ้นไปห่อในลักษณะของยอดก็นั่นหมายความว่าเขากำลังเตรียมเริ่มการออกดอก ซึ่งก็มีปริมาณมากพอสมควรนะครับ ส่วนที่สามก็คือเป็นลักษณะใบแก่ ทีนี้เราต้องมาย้อนดูต่ออีกนะครับว่าในลักษณะของการออกดอกของเงาะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความหลากหลาย ให้สรุปประเด็นตรงนี้ว่าถ้าเป็นเงาะสาวเป็นเงาะรุ่น มีความสมบูรณ์ เขาสามารถที่จะออกดอกได้ตลอดเวลาถ้าเขาสมบูรณ์พอไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนใบเพสลาดหรือใบแก่ แต่ต้องเป็นใบรุ่นที่สาม นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งที่เราต้องทราบครับ ถ้าสภาวะอากาศวันนี้เนี่ยอุณหภูมิต่ำลงมาแล้วเนี่ยนะครับการชักนำให้ออกดอกเป็นกระบวนการที่ท่านสามารถปฏิบัติได้เลยสำหรับเงาะที่เป็นเงาะสาว แล้วก็เงาะนั้นเป็นพืชที่ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาเป็นพืชที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ปลายยอด และเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้ปัจจัยทางใบส่วนใหญ่นั้นเราก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าการที่จะบริหารจัดการให้ความสมบูรณ์ไปเก็บไว้ที่ปลายยอดนั้นเราต้องมาเข้าใจพฤติกรรมของเงาะเช่นเดียวกันตรงที่ผมย้ำว่าถ้าเป็นเงาะสาวเป็นใบรุ่นสามจะอยู่วัยรุ่นแก่อายุใบเท่าไหร่ก็สามารถที่จะออกดอกได้ ส่วนกรณีของเงาะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นเงาะใบเพสลาดติดแก่ แต่ถ้าใบเพสลาดติดแก่แล้วเป็นเงาะใหญ่ ที่เป็นต้นใหญ่มีอายุมากลักษณะตอนนี้ใบแก่และใบก็เริ่มห่อ แต่เงาะเหล่านี้จะต้องมีอายุครบสามเดือน จึงจะ เข้าไปสู่ขบวนการออกดอกได้ เขาต้องผ่านกระบวนการแก่สะสมความสมบูรณ์ เก้าสิบ วัน ต้องไปกระทบกับความเครียด ต้องมีน้ำเป็นตัวส่งเสริมการเคลื่อนของยอดหลังจากที่เขาประสบกับสภาวะความเครียด ดังนั้นในเงาะที่เป็นเงาะใหญ่ที่เป็นใบแก่ กระบวนการตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการส่งเสริมการออกดอก แต่ต้องรอให้เขาครบอายุเงื่อนไข กับ อายุของใบ แล้วก็ยังต้องไปรอสภาวะอากาศ คือฝนทิ้งช่วงให้ด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยสภาวะอากาศนั้นก็เอื้อมหน่วยแล้ว ก็เท่ากับว่าณเวลานี้นะครับ เงาะใบแก่ก็เข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการออกดอก ส่วนต่อมาอาจจะเป็นเงาะที่ อยู่ในช่วงของการพัฒนาเจริญเติบโตทางใบเป็นใบอ่อน เพราะว่าเราเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ มิถุนากรกฎาสิงหา เท่ากับเงาะรุ่นล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาใบ เราก็ดูแลพัฒนาใบต่อไป ประเด็นที่ผมกำลังจะนำเสนอนี้ จะเป็นเรื่องของเอ่อมุมมอง ในกระบวนการที่จะไปส่งเสริมการออกดอก แล้วก็บางครั้ง เรานั้นอาจจะต้องมีเทคนิคเล็กน้อย กับการใช้ปัจจัย ปัจจัยอะไรที่จะไปเหมาะสมกับในแต่ละกระบวนการเหล่านี้ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามฟังกันต่อไป ก่อนอื่นต้องย้ำว่าถ้าเป็นเงาะรุ่นสาวใบที่สามเราส่งเสริมการออกดอกอย่างเดียว เราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นเงาะที่เป็นใบแก่ ต้นใหญ่อายุมากใบแก่ เราอาจจะต้องรอรอเวลา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องสะสม น้ำอาหารให้เขามีเวลาสะสมความสมบูรณ์ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะหลายท่านก็บอกว่าโอ้ยฉันใส่มาเยอะแล้วรอเวลาครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อแล้วว่าในลักษณะของ พฤติกรรมการออกดอกของเงาะเนี่ย อะไรที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เขาออกดอกได้ดี ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์เหล่านี้แหละครับเป็นตัวกำหนดแต่ว่าเราก็เข้าใจแล้วว่าเงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบเพราะฉะนั้นการพ่นปัจจัยทางใบจึงไม่ได้พ่นไปแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่ามากน้อย ย้อนกลับมาดูองค์ประกอบต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการน้ำนับว่ามีความสำคัญมาก แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมการออกดอก เพราะเป็นพืชที่มีระบบรากลึก แล้วก็มีระบบรากที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าลึกมากเพราะฉะนั้น เวลาที่เราส่งเสริมการออกดอก ให้เงาะออกดอกนั้นเนี่ย จะต้องเป็นลักษณะของการให้มาก และก็เหมือนกับคำภาษาพี่น้องว่ากระทุ้งส่งคือให้มากให้เยอะ แต่แต่ครับเว้นห่างหรือเว้นยาวๆทั้งนี้เนื่องจากว่าเพื่อให้เงาะนั้นมีโอกาสได้รับน้ำและก็ได้หยุดน้ำ นี่เป็นกระบวนการที่ เราต้องทำความเข้าใจกัน แต่ความแตกต่างกันนั้นก็จะมีระหว่างเงาะรุ่นที่กำลังออกดอกกับเงาะที่ ต้องการสะสม หรือกรณีที่สามก็คือไม่ต้องการยังไม่ต้องการให้ออกดอก เรื่องนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะไปดูกันต่อไปเรากลับมาดูประเด็นแรกเลยครับกรณีเงาะสาวเงาะรุ่นที่ใบเริ่มห่อยอดเริ่มตั้ง ปัจจัยตัวที่จะไปส่งเสริมการออกดอกก็คือการกระทุ้งการส่งน้ำเพื่อให้น้ำนำพาธาตุอาหารขึ้นไปสู่ยอด การให้น้ำนั้นอาจจะไม่ได้เว้นห่างเหมือนกับเงาะที่เป็นเงาะใหญ่เงาะแก่ ก็คือสามวันสี่วันห้าวันแล้วแต่นะครับแต่ถือว่าเป็นการให้มากก็แล้วกัน แต่จะไม่ให้ถี่นะครับให้มาก แต่ไม่ให้ถี่ หลังจากการให้น้ำแล้วเราก็จะมาใช้ปัจจัยในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอก ก็จะมีในเรื่องของปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างเช่น ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคเจ็ดสิบสาม สามสิบสี่หรือเทเลฟิกหกสิบสอง สามสิบหก องค์ประกอบสำคัญก็คือธาตุสังกะสี จะต้องมีสังกะสีเป็นองค์ประกอบสำคัญเพราะสังกะสีเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปกระตุ้นให้พืชสร้างฮอร์โมนออกซินฮอร์โมนออกซินก็มีหน้าที่ไปกระตุ้นการพัฒนาของยอด ตัวต่อมา แคลเซียมโบรอน ท่านอาจจะเลือกใช้แคลเซียมโบรอนก็ได้หรือแคลเซียมเดี่ยวโบรอนเดี่ยวก็ได้เป็นกรณีแคลเซียมโบรอนที่จำเป็นที่จะต้องใช้ ส่วนกรณีแมกนีเซียมนั้น กรณีแมกนีเซียมอาจจะไม่จำเป็น สำหรับบางระยะ แต่ถ้าหากว่าเงาะของท่าน เป็นลักษณะของการใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมสูง เราจำเป็นที่จะต้องให้ธาตุแมกนีเซียมเพราะฉะนั้นแมกนีเซียมจึงเป็นธาตุที่จำเป็นต่อมาในลำดับที่สามจากแคลเซียมโบรอนแล้วก็คือแมกนีเซียม พลังงานต่อมาครับคือพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนหรือ amino acid อย่างเช่นอะมิโนแทค อะมินอนโซมินัน เป็น amino acid นะครับซึ่งเราก็เอามาใช้หรือเทรนเนอร์เนี่ยพวกนี้เอามาร่วมกัน ส่วนท่านที่เลือกใช้ในส่วนของสารสกัดสาหร่ายบวกพลังงานอะมิโนท่านก็เลือกใช้ได้อย่างเช่นเซเนกอน สองพัน ของเอราวัน ที เค Booster ของทีมเกษตรสปีดบูมของเจียไตอันนี้ก็คือใช้ได้เลย ส่วนกรณีการเสริมสร้างตาข้างๆคือตาดอก เป็นกรณีของฮอร์โมน เอ็น เอ เอ เอ็น เอ เอ ใช้ไปทำไม ในกรณีของการส่งเสริมการออกดอกเราก็พ่นตามปกติแต่ถ้าในกรณีที่เราพบว่าการวางไข่ไม่ค่อยจะดีนัก มีอาการที่เหมือนจะปนใบอ่อน เราก็จะไปเสริมฐานตาข้างด้วยฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ก็คือ Naphthalic acid อย่างเช่นชื่อเดิมก็คือ Penofix นะครับ เราก็ใช้ที่ ห้าสิบ ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมเข้าไป นี่เป็นประเด็นที่เราช่วยพ่นไปที่ใบและยอดหลังจากที่เราให้น้ำแล้ว คือการให้น้ำหนึ่งครั้งเราก็จะพ่นหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะเว้นวรรคการพ่นให้น้ำครั้งที่สอง เสร็จแล้วเรามาให้น้ำครั้งที่สาม หลังการให้น้ำครั้งที่สามเราก็จะพ่นดึงดอกช่วยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งระยะเวลาก็อาจจะการพ่นก็อาจจะถึงสิบวันอาจจะเป็นเจ็ดวันสิบวันก็ได้นะครับ ส่วนการให้น้ำนั้นแล้วแต่ท่านจะเป็นสามวันห้าวันก็แล้วแต่แต่ต้องให้น้ำก่อน ลักษณะเมื่อหลังจากที่เราพ่นไปแล้วเราก็จะเห็นว่ายอดของอ่าส่วนเงาะที่เป็นใบอ่อนติดเพสลาดติดแก่ ในลักษณะดังกล่าวก็จะเริ่มอวบ และขนที่ปลายยอดก็จะเป็นลักษณะสีแดง นั่นหมายความว่าเราก็ปฏิบัติเช่นนี้ต่อไป เราก็จะประสบความสำเร็จ สูตรนี้ก็มีอยู่แค่เพียงตีเท่านั้นเองนะครับที่จะเป็นสูตรมาตรฐานในการส่งเสริมการออกดอก ทีนี้มาดูต่อมาในกรณีรุ่นธรรมชาติ สำหรับในส่วนของเงาะที่อยู่ในสภาวะธรรมชาติอีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นกรณีที่กำลังแตกใบอ่อนคืออาจจะแตกมาแล้วกำลังอยู่ในช่วงการพัฒนา ก็ต้องมาขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรแล้วว่าท่านต้องการ ที่จะให้เงาะของท่านในชุดนี้เนี่ย พัฒนาไปในทิศทางไหน คือเราต้องเข้าใจครับว่าบางส่วนเนี่ยการทำเงาะอาจจะมีสองแปลงเราก็จะต้องให้ทั้งสองแปลงเนี่ยไม่ไม่จนกันก็คือไม่ให้เก็บเกี่ยวพร้อมกันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้แรงงานเราสัมพันธ์ หรือว่าเรามีสามแปลงเราก็ต้องทยอยให้มันไล่ออกกันทีละแปลงทีละแปลงไม่งั้นเราเก็บเกี่ยวไม่ทันเก็บเกี่ยวไม่ได้ไม่ไหวแน่นอน ดังนั้นผมก็เลยอยากจะให้ท่านมีมุมมองตรงนี้ว่า กรณีรุ่นที่กำลังเป็นใบอ่อนนี้เราสามารถที่จะเร่งเราสามารถที่จะผ่อน คือถอยออกไปได้ ถ้าหากว่าท่านต้องการเร่งที่ต้นไหนแปลงไหนที่เป็นสมบูรณ์และเป็นเงาะอายุสาว เราก็ต้องทำให้เร็วขึ้น ถ้าเป็นเงาะรุ่นใหญ่เราก็ทำให้ช้าออกไปอย่างนี้เนี่ยจะง่ายขึ้นคือไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนกำหนดเองเสียทั้งหมดเราต้องไปดูในส่วนของเงาะด้วย เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราตัดสินใจแล้วว่าเงาะแปลงนี้เราต้องการที่จะให้มันออกดอกเร็วขึ้นกว่าแปลงที่สอง เราก็จะเริ่มให้ปัจจัย ปัจจัยที่จะเป็นตัว ทำให้เงาะนั้นสามารถ ออกดอกได้เร็วขึ้นก็คือการใช้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูง ดังนั้นเราก็มาเริ่มต้นจากการใช้ปุ๋ยอะไรบ้างก็จะมีธาตุอาหารครบสูตร ไมโครมิก เอฟ เทส เอส พี คูวาเทเนอร์เหล่านี้ ส่วนตัวที่เราจะเอาไปเสริม นั่นก็คือ แมกนีเซียม แคลเซียม โบรอนคือสามตัวหลักๆเหล่านี้นะครับท่านให้เป็นตัวเดียวก็ได้หรือจะใช้แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมก็ได้ หรือจะมีผลิตภัณฑ์บางตัวนะครับที่เป็นโพแทสเซียมสูงแล้วก็มีแมกนีเซียม อันนั้นอีกก็ได้อีกเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็จะมาทำการพ่นตั้งแต่เงาะเป็นใบอ่อน เราก็จะพบว่าลักษณะของอาสูตรนี้เนี่ยจะทำให้ยอดเนี่ยพัฒนาเร็วขึ้นแก่เร็วขึ้นยอดตั้งชันเร็วขึ้น เราจะพ่นไปประมาณสัก สองถึงสาม ครั้ง และเมื่อเราพบว่ายอดนั้นอั้นดีแล้ว เราก็จะเปลี่ยนสูตรกลับไปเป็นสูตรที่หนึ่งคือการส่งเสริมการออกดอกซึ่งก็จะมีอย่างเช่นปุ๋ยก็คือไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคเจ็ดสิบสาม สามสิบสี่หรือเทอราฟิกหกสิบสอง สามสิบหก ลำดับนี้ ก็ใช้ปัจจัยตามข้อที่หนึ่งมาใช้ต่อจากตรงนี้ สรุปง่ายๆเลยครับว่าก็คือ ถ้าเป็นเงาะต้นสาวที่แตกใบอ่อนขณะนี้เราต้องการให้ออกดอกเร็วเราก็จะใช้สูตรอั้นยอดก่อนก็คือมามิโกสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดนะครับส่วนตัวอื่นๆท่านจะใส่อะไรใส่ได้ทั้งนั้นแต่ผมก็แนะนำว่าแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอาหารเสริมครบสูตรนั้นจำเป็น เราก็ฉีดไล่ไปก่อนสักสองครั้ง ระยะเวลาส่วนใหญ่แล้วชาวสวนเราก็พ่นอยู่ประมาณเจ็ดวันสิบวัน พอยอดเริ่มอั้น คือยอดเขาไม่พัฒนาต่อไงครับคำว่าอั้นเนี่ยคือยอดของเงาะเนี่ยถ้าเรามันจะพุ่งออกไปเรื่อยๆแต่เขาจะพุ่งพรวดออกไปแล้วก็หยุด พอหยุดตรงนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมาเป็นเรื่องของการใช้สูตรตามข้อที่หนึ่งก็คือสูตรส่งเสริมการออกดอก ตรงนี้เราก็จะมาปฏิบัติต่อเราก็จะให้ได้เงาะดังนั้นในเรื่องของการ ส่งเสริมเนี่ยแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ให้น้ำอย่างต่อเนื่อง จะไม่มีการอดน้ำจะไม่มีการบังคับน้ำจะให้น้ำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าจากนี้ไปนั้นอุณหภูมิมันก็จะเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับ กรณีนี้ผมย้ำว่าให้น้ำอย่างต่อเนื่องให้ความสมบูรณ์ไปอยู่ที่ปลายยอดจะไม่มีการถอยน้ำอดน้ำหรือกระตุกน้ำ เป็นการให้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราให้น้ำแล้วเราก็จะพ่นปัจจัยในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกต่อไป อันนี้คือกลุ่มหนึ่งที่เป็นรุ่นที่กำลังอยู่ในใบอ่อน ทีนี้มาดูรุ่นใบเพสลาดที่กำลังจะติดแก่ รุ่นนี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับว่าเราก็ให้ปัจจัยมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คงให้เขาพัฒนาไปตามเวลา คือหมายความว่าถ้าเป็นเงาะใหญ่ เราจะปล่อยให้เขาสะสมความสมบูรณ์การให้น้ำก็เป็นการให้น้ำมากเหมือนเดิมแต่อาจจะเว้นห่างขึ้นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะ ทำการไปจัดการเปิดโคนคาดโคนทำให้เขาเครียดหรือจะไปกระบวนการจัดการต่างๆตรงนี้เนี่ย ท่านต้องดูเรื่องหนึ่งนะครับ ถามว่าเรื่องอะไรก็เรื่องว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่แยกการผลิตออกมา หมายความว่า เรายังต้องการที่จะให้เงาะเหล่านี้ออกดอกได้เร็วขึ้น เราก็สามารถปฏิบัติได้จะเปิดโคนคาดโคนลมควันจะทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้น แต่ในอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเราคิดว่า ถ้าเราเงาะแปลงนี้เนี่ยมันออกมาไปชนกับแปลงอื่น หรือไปชนกับเพื่อนชาวสวนอื่นเรายังไม่อยากให้ออกเราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขา ปล่อยให้เขาเป็นพัฒนาใบไปตามอายุขัยก่อน การให้น้ำ สำคัญแล้วตอนนี้ การให้น้ำของเงาะในแปลงที่เป็นใบแก่เหล่านี้เนี่ย มันมีหลักการอยู่ สองสาม หลักการที่ท่านลองเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกัน ถ้าท่านต้องการให้ออกดอกเร็ว นะครับ ท่านก็เปิดโคนคาดโคน แล้วก็ กระอดน้ำแล้วก็กระทุ้งน้ำส่ง ให้น้ำมากมากๆแล้วก็เว้นห่างๆจะสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่พื้นที่อันนี้เราไม่พูดถึงนะครับเพราะท่านจะอยู่ในพื้นที่จะรู้ได้ดีกว่า แต่หลักการก็คือถ้าท่านต้องการให้มันออกดอก เราก็ให้น้ำมากแล้วเว้นให้ห่าง ห่างออกไปกว่าปกติ ตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการให้น้ำเพื่อออกคำสั่งให้เขาออกดอก แต่ถ้าเรา ยังไม่ต้องการให้เขาออกดอก เรายังต้องการไม่ให้เงาะเหล่านี้ออกดอก มันก็จะมีอยู่สองวิธีการ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าเงาะ ใบแก่หรือยัง ถ้าใบยังไม่แก่อั้นจริงๆเราก็ให้น้ำตามปกติต่อไปโคนก็ไม่ต้องไปคาด กวาดก็ไม่ต้องไปกวาด เผาก็อย่าไปทำอะไรทั้งนั้นปล่อยเขาไปครับให้เขาน้ำตามปกติ แต่ฝนไม่ตกเราก็ให้วังสามวันสี่วันห้าวันแล้วแต่ครับ อันนี้ก็คือให้ตามปกติ ไม่กระทุ้งและก็ไม่อดยาว ใบของเขาก็จะพัฒนาต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง จนกว่า ท่าน คิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เราจึงจะ เอาดอก ก็คือเมื่อเพื่อนชาวสวนออกดอกแล้ว ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่า ถ้าเรา จะให้น้ำเงาะในต้นเหล่านี้เนี่ย ให้เข้าใจอยู่เรื่องครับว่า ยอดถ้าลักษณะของเราไปอดน้ำนานเกินไป ยอดจะ กระด้างแข็ง ยอดของเงาะจะกระด้างแข็งเพราะฉะนั้นเมื่อถึงณเวลาวิกฤต หมายความว่าความเปลี่ยนแปลงของอากาศมันรุนแรง การให้น้ำ อาจจะต้องให้น้ำถี่ขึ้น แต่ให้น้อยๆคือพูดภาษาชาวเงาะก็คือเลี้ยงยอดไว้ ไม่กระทุ้งให้มันเคลื่อน แล้วก็ไม่ให้มันอด คือให้น้ำถี่ขึ้นมาแล้วเลี้ยงยอดไว้ไม่ให้เป็นยอดแห้งหรือยอดแข็ง หลักการก็คือให้น้อย ให้น้อยๆไม่เว้นห่าง ให้น้อยๆแต่เว้นตามภาวะปกติ ถ้ามันหนาวเย็นก็อาจจะเลี้ยงน้ำเข้าไปอีกสักนิดนึงเพื่อไม่ให้ยอดมันกระด้างเพราะถ้ายอดกระด้างยอดเหล่านี้ก็จะออกดอกได้ยาก นี่คืออีกกรณีหนึ่งกับการจัดการเงาะ และเมื่อถึงณเวลาที่เราพอใจแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการออกดอก ผมอยากจะให้ท่านมองอีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับว่าการที่เราจะไปทำให้เงาะออกดอกเนี่ยในสภาวะอากาศที่ลมแรงอากาศที่หนาวเย็นเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปทำอะไร ถ้าเราอยากจะให้ง่ายต่อการจัดการ ถ้าเราอยากจะให้ง่ายต่อการจัดการนะครับรอให้อากาศเขาอุ่นตัวขึ้นมา นี่จะทำให้เราใช้ต้นทุนที่น้อยลง ตอนหนาวเราก็เลี้ยงน้ำ นะครับเพราะตอนที่มันหนาวจัดๆเนี่ยอากาศมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเงาะเขาจะไม่พัฒนาหรอกเราก็จะเลี้ยงน้ำเพื่อไม่ให้มันเครียดไม่ให้มันสูญเสียใบแต่พออากาศเริ่มอุ่นตัวเราก็กระทุ้งน้ำเข้าไป กระทุ้งน้ำส่งเข้าไปแล้วก็ใช้ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกสารสกัดสาหร่ายพลังงานอะมิโนปุ๋ยนะครับจะเป็นไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเคหรือจะเป็นเทอราฟิกนะครับอาโทนิกอาโทนิกนั้นอัตราในสภาวะอากาศขณะนั้นอาจจะต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างเช่นแคลเซียมแล้วก็โบรอน นี่คือตัวที่จำเป็นในช่วงนั้น แต่ให้เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าเวลาที่เราจะใช้ปัจจัยเหล่านี้นั้นจะให้ได้ผลดีเนี่ยเราต้องรอให้อากาศฝุ่นอุ่นตัวขึ้นมาก่อนให้น้ำก่อนรอให้อากาศอุ่นตัวก่อนแล้วเราก็จะพ่นปัจจัยหลังการให้น้ำ หนึ่งวันสองวันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นที่อันนี้ตรงนี้จะทำให้การใช้ปัจจัยของเรานั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ผมย้ำๆตรงนี้หลายท่านจะต้องสังเกตนะครับว่า การใช้ปัจจัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งว่าปัจจัยจะสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนาให้กับเราได้เราต้องพยายามที่จะให้ทำความเข้าใจคือปัจจัยเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพก็ต้องมีพืชเป็นส่วนประกอบและที่สำคัญนะครับก็คือในสภาวะอากาศตราบใดก็ตามที่อากาศยังหนาวเย็นการใช้ปัจจัยก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็จะไปกู้สถานการณ์ที่ไปแก้ภัยหนาวเท่านั้น แต่ถ้าเมื่ออากาศอุ่นตัวเมื่อไหร่ปัจจัยของเราก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นมาทันที ส่วนของทางดินนั้นทราบอยู่แล้วนะครับว่าในลักษณะของน้ำคือปัจจัยหลัก ส่วนตัวธาตุอาหารที่จะเข้ามาเสริมการทำงานในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกก็คือ ที เค ซอยห้าและเซอร์คอน เซอร์คอนนั้นจะเป็นองค์ประกอบของธาตุอาหารโดยเฉพาะสังกะสีที่เป็นองค์ประกอบหลักมีแคลเซียมมีกำมะถันมีอะไรต่ออะไรแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่า เราต้องใส่ยูเรีย พอพูดถึงยูเรียก็คือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หลายท่านจะคิดแต่เดียวอ้าว แล้วมันจะไม่ออกดอกใบอ่อนเหรอ คือจริงๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ายูเรียเนี่ยมันไปฝังในความจำของเราจนกระทั่งว่าถ้าเป็นยูเรียก็คือใบอ่อนความจริงแล้วไม่ใช่นะครับธาตุอาหารทุกชนิดถ้าไม่มียูเรียนำเนี่ยมันก็จะเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นปุ๋ยทุกสูตร ต้องมียูเรียเป็นตัวนำธาตุอาหารพืชที่จะเข้าไปสู่พืชก็ต้องมียูเรียเป็นตัวนำผมเคยอธิบายไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้มาร่วมประชุมในหลายๆครั้งว่า ถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านลองไปใช้เอง ยาฆ่าแมลงหรือสารกำจัดแมลง ที่เราเคยใช้กันอยู่เนี่ยลองใส่ยูเรียไปสักสามขีดสิ เราจะเห็นเลยว่าสารกำจัดแมลงเราเนี่ยจะมีประสิทธิภาพหรือแม้แต่ยาฆ่าหญ้าอย่างเช่นไกลโฟเซต หรือแม้แต่ธาตุอาหารบางตัว ผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยนะครับที่เขามาจากต่างประเทศเนี่ย เขามีตัวกำกับมาเลยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศออสเตรเลีย เขาเขียนว่าไนโตรเจนโบรอน ไนโตรเจนแคลเซียมนั่นหมายความว่าเขาต้องเอาไนโตรเจนที่อยู่ในรูปบางอย่างเนี่ย มานำเอาโบรอนเอาแคลเซียมเข้าไปสู่ในพืช เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าพอเราใส่เข้าไปแล้ว เราจะมีปัญหาใบอ่อน มีตัวอย่างอยู่หนึ่งตัวอย่างที่เล่าให้ฟังไว้เมื่อหลายวันที่ผ่านมา พี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งบอก ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอก เพราะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเร่งดอกต้นไม้ไม่ออกดอก ผมก็ตอบว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าณเวลานี้เนี่ยเราทำงานมาตลอดเราใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงต้นแต่ไม้ผลทุเรียนเหล่านี้ก็ออกดอกได้เหมือนกันแล้วออกดอกได้ดีด้วย นี่คือคำตอบที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเปิดกว้างนะครับยอมรับในสาระทางวิชาการบางส่วนเนี่ยเราจะเข้าใจสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากคืนวันที่พันผ่าน